มายืนเฝ้าอยู่บนอีหยังกันละเพื่อนแนมหยังกันแล้วสิหาหนู ไปไปไปโอ้ย แต้มหนึ่งครับพี่น้องผม แบบไงโอ้นึกว่าบ่โดนครับนั่นน่ะพี่น้อง โอ้ ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆคนที่สู้ชีวิตเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ งานบ่วงครับวันนี้พี่น้องผมออกมาดักหนูนะครับ เอาบ่วงมานำเอากลับมานำครับพี่น้องผม หาอยู่หากินคือเก่านี่แหละครับชีวิตนะครับเมื่อนี้ผม กับดักโมดิฟายขี่ไต่ได้พี่น้องเด้อถ้าพี่น้องคนใดได้ติดตามเบิง <laughs> รอบที่แล้วเขาอ้อยบ่กินครับถือแต่หนูทองขาวล่องขี่ไต่เบิงพี่น้องผม ขี่ไต่ ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีชมพูนะครับเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องผมปกติก็เคยดักอยู่ครับแต่ว่าแถวนี้มันเขาบ่ดีพี่น้อง สู่เขาอ้อยบ่ได้แต่ว่าช่วงนี้เอากับดักมาดักแล้ว หนูตัวขาวมันถือก่อนพี่น้องก็เลย ลองเปลี่ยนเป็นขี่ไต่เบิ่งเนาะครับเนาะหาอยู่หากิน ตามภาษาชีวิตชนบทพี่น้องผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณครับยี่สิบห้าผู้ติดตามนะครับสำหรับช่องใหม่ของผมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ออกมา งานบ่วงออกมาหลายเติบอยู่ครับเพราะว่าแถวนี้มันมีหนูน้อยครับพี่น้องก็คิดว่าจะได้หนูน้อยไปเลี้ยงอีกตอนนี้กำลังได้หาตัวพี่น้องเลี้ยงไว้ เก็บตกงานเก่าเขาเจ้าพี่น้องมีแต่ไม้เต็มเลยครับทั้งห้อยเขาอ้อยทั้งห้อยบ่วงห้อย กับเพียบเลยครับเก็บตกครับผมถ้าสิหวังหนูตัวละเจ็ดแปดขีดนี่ บ่มีเด้อพี่น้องแน่นอนล่ะก็คิดว่าตัววัยรุ่นสิยังเหลืออยู่นะครับสำหรับไม้ก็จะเป็นข้างหลังผมนี่ครับ แล้วก็จะเป็นไม้หวยไผ่ที่ใส่กลับให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบนั่นแหละครับสิกลับไปซ้ำขวยนั่นแหละพี่น้องผม เพราะงั้นผมก็ใส่บ่วงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ หมองนี้ หูก็งามอยู่ครับผมนี่ หูก็งามอยู่ ข้องก็สวยอยู่ครับ ข้องก็สวย แลนมานี่กระดักไว้นี่หลังหนึ่งครับผมอืมขึ้นไปเทิงพี่น้อง แล้วสิไปดักไว้ข้างเทิงนั่นหลังหนึ่งครับ ใส่ไว้ สามหลังก็พอครับพี่น้องผมพอฟังผมก็ใส่ดักไว้แล้วนั่น มองปลายมือผม สามหลังครับนั่นใส่ไว้แล้ว ดักไว้เรียบร้อย เห็นแล้วมาเท่านี้ก็ดักไว้อีกอยู่ครับนี่สองหลัง พอประมาณแล้วครับ ไปะพี่น้องย้ายไม้ มองนี่ก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ดหลังครับ สิลงไป เบิ่งไม้หมองผมใส่ถือบ่วงสุดก่อนนะครับเป็นจังไหนไปเบิ่งกันครับ โอ้ยสภาพบ่ดีเลยครับ มุน โอ้ ช่วงปีใหม่วังหันก็เจ้าสงสัยสิลุยคักครับ บ่ได้ใส่ดอกพี่น้องหมองนี้ โอ้ยหมาขวดครับจบแล้วล่ะพี่น้องจบแล้วไม้นี่จบแล้ว คันเหลือก็สิเหลือแต่ตัวลูกมันครับคิดว่าลูกแบบน้อยอีหลีนะพี่น้อง ลูกแบบน้อยอีหลี ว่าช่วงนี้มันก็เลยปีใหม่มาได้ หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ โอ้มีฮอยขุดอยู่ครับแต่เก่าแห้ง บ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่าน ไปพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งกอไผ่นำกันเลยครับ พี่น้องคนที่ หลบมาพักอยู่บ้านก็คือสิกลับกรุงเทพเบิดแล้วล่ะครับมื้อนี้ก็วันที่ หกแล้วครับที่ห้าที่หกแล้วนี่พี่น้อง โอ้ ยังขุดขวยอยู่เด้ล่ะครับเบิ่งเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง เป็นตาคือบ่ อึ๊บ โอ้ยังอยู่อยู่พี่น้องผมนี่ครับ ยังบ่มีผู้ใดได้หรอกครับนี่ยังอยู่อยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าสิหาข้องใส่บ่วงครับ คันบ่เห็นข้องก็สิใส่กลับครับผม มองที่ผมใส่กับชุดก่อน บ่เห็นของแล่นพี่น้องเออแปลก สงสัยกระโดดขวบเลยบ่ เบิ่งครับเบิ่งฮอยคุ้ยเขี่ยของมันยังคือเก่าบ่ เฮ้ยมันสิรอดเงื้อมมือไปได้จั่งใด หรือเขาเจ้าเอาเข้ามาออยแล้วบ่ อุ้ยฮอยขุดใหม่ๆอยู่เด้ครับนี่พี่น้องเนาะนี่ มันถิ่มหลักโอ้เมื่อคืนนี่ครับนี่ ถิ่มหลักฐานมาให้พร้อมครับ เอา เป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกัน บ่มีของแล่นพี่น้องจักแล่นของไหนครับ เห็นแต่ฮอยขุดเต็มไปเบิดครับนี่ โอ้อยู่ในกอไผ่นี่แหละครับ หนูท้องขาวมันสิกินขี้ไตอยู่บ่พี่น้องเฮา ลุ้นนำกันเบิ่งครับ รอบนี้ เป็นจั่งใด หนูกอไผ่นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบๆสี่โมงแลงแล้วครับพี่น้องผมพิสูจน์น้ำหอมไปนำโตนำครับว่ามันสิหอมฮอด หนูเข้าบ่ เผาแล้วก็เด้อพี่น้องเด้อ เผาขี้ไตก่อนครับมันหอมๆ อันนั้นก็ ดาวนี่ครับ จัดบานพี่น้อง อันนี้บ่ได้โม่มานะครับพี่น้องใส่แต่ฝา ใส่แต่ฝามากับโม่ก็มีอยู่ครับอันนี้ซื้อมาใหม่พี่น้องลงทุนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการลงทุนพี่น้อง อืม ประมาณนี้ครับ นี่ละเฮาก็ปรับมันมินๆจักหน่อยครับบาดนี้ เสียวเด้ครับกับดักบ่ได้โม่ เสียว โอ้ยน้ำไผ วางไว้จั่งซี้เลยครับ แกมแมว นี่ครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้องผม หลังจากนั้นก็ วิธีใส่กับ หนูนะครับเนาะ วิธีใส่กับหนูพี่น้อง เอาเป็นว่าจะให้มันเข่าหลังกลับได้เป็นใส่ได้พี่น้อง อันนี้ผมสิบังกลับไว้ในจักหน่อยครับให้มันสีหกๆนะ เล็กนะครับบังเล็กไว้ อืม เท่านี้แหละ อืม ให้มันแนมบ่เห็นเหล็กพี่น้องเหล็กข้างหน้า เสร็จเรียบร้อย ลุ้นนำกันพี่น้องหลังนี่ ลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ อ่ะต่อไปครับ อ่ะยังอยู่อยู่นะครับนี่ แต่ว่าบ่เห็นฮอยกินข้าวกินหยังที่ผมเทไว้ครับนี่ คือที่แล้วผมเทข้าวไว้นี่ครับ บ่มีฮอยขุดกินเลยครับ แต่ว่าหนูยังอยู่เด้พี่น้องผมคิดว่านะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ มันแล่นอยู่ครับเบิ่ง นี่ครับฮอยตีนมันยังเป็นยังเป็นขุยๆอยู่ครับแต่ว่า โอ้ สิใส่จั่งใดน้อครับนี่ เอ้า ปากขวยเลยพี่น้อง งานกลับปากขวยเลยครับ มีโตบ่มีโตก็รู้กันพี่น้องมันสิเอาบ่กับดักเรา นี่ครับสิเอาไว้นี่เลย เดี๋ยว ไว้นี่เลยครับ ไว้นี่เลยครับเนี่ย สิเอาหลังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลังเดียวเท่านี้แหละครับจักสิใส่จั่งใด ปลาขวยหลังเดียวถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเผากันครับ มันมาในเด้อปู่เอ้ยมารอบรอบนี้เทื่อสองแล้วนี่ ให้โชคให้หมานได้หนูในเด้อ บอกปู่นะครับ เพื่อมันหมาน เพื่อปู่เพิ่นเอาให้ ขี้ไต้นี่ขี้เลื่อยหลายแฮงพี่น้อง หอมฮอดมื้อแลงบ่ เอาละ ลุ้นนำกันครับผม กลับซื้อมาใหม่ครับพี่น้องแข็งโป๊ก อันตรายพี่น้อง ผู้ใดเล่นกับเหล็กก็ ระมัดระวังเด้อครับเด้อ เรียบร้อยครับผม หลังที่สามอยู่ในกอไผ่นะผมใส่ไปสองหลังพี่น้อง ห้องเก่าๆหลังหนึ่งครับอ่านี่ครับ ผมไว้จังสีนะครับ เสื่องเสื่องไว้นะพี่น้องย่านหนูมันอยากอาย นะผมหาเฟืองมาปิดไว้ก่อนครับ นอกจากย่านหนูอยากอายก็ย่านกับเสียผม <laughs> ย่านกับเสียครับมัน เรียบร้อยอีกหลังหนึ่งครับผม ไป ห่วย คือมีหอดรถดำพี่น้อง แม่นแนวอยู่บ่ครับเนี่ย มีหอดรถบาน กับสิเสียอยู่พี่น้อง เมืองหนูขวยนี่ครับ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าขุดแบบ โอ้เอาจริงเอาจังให้ครับ <laughs> นี่ครับ ตอนแรกว่าสิย่างไปเบิ่งหนูโพนคอยพี่น้อง ว่าเจ้าของเพิ่นยืนเฝ้าอยู่ในโพนคอยได้บ่ไปเบิ่งครับสิใส่บ่วงวันนี้แหล้วครับพี่น้องผม หนูตัวบ่ใหญ่ครับซ้ำเป็นบ่าวนี่แหละ สิหาของใส่น้ำหมู่นี่ครับ ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง <laughs> มันติดลวด ลวดงัวเพิ่นนี่ครับโอ้มายืนเฝ้าอยู่บนอีหยังกันละเพื่อนแนมหยังกันแล้วสิหาหนู ไปไปไปโอ้ย แต่มันมาบุญมาลุ่นมาเบิ่งนำเด้ โอ้ยดอนพี่น้องโอ้ยแบบหลายอ่ะผมใส่บ่วงวันนี้ก่อนครับหาหม่องใส่ก่อน แปลกครับพี่น้องผม มีขวยยางเบิ่งแต่ว่าบ่มีข้องครับ สงสัยกำลังมาขุดขวยอยู่ครับบ่ทันเฮ็ดข้อง ย่างเมื่อยซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่เห็น ย่างเมื่อยซื่อๆครับผม บ่เห็นหนูเลยพี่น้องหลังจากใส่ อยู่ฝั่งสาที่ผมใส่บ่วงสองหลังกับกับหลังหนึ่งแล้วหันก็ย่างขึ้นมา บ่มีหนูเลยครับย่างมาเบิ่งอยู่ป่าหม่องเคยใส่อยู่นี่ก็บ่เหลือครับโอ้เขาเก็บเรียบเลยครับผม ได้ใส่กลับทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่สี่หลังครับผมบ่วงกับประมาณ ยี่สิบนี่แหละครับได้ใส่ซ้ำนี่พี่น้องมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิถืกหรือบ่ถืกสิหมานหรือบ่หมานนะพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งครับเดี๋ยวผมสิหาย่างเลาะใส่บ่วงใส่กลับไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีหม่องใส่ก็สิใส่ซ้ำนี่แหละครับซ้ำบอกให้พี่น้องฟังนี่แหละ จังทำมาลุ้นนำกันตอนเก็บตอนยามตอนกู้ครับผมสิได้โตสิได้แต้มบ่ จะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้กันได้อครับเด้อ ไปผมขอตัวไปหาใส่หนูก่อนครับผมนี่แหละครับชีวิตพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องผม อากาศหนาวหมอกกะหลายพี่น้อง คนอื่นเขาหลับเขานอนห่มผ้าห่มแพร <laughs> แต่เราออกมาหาอยู่หากินนี่แหละครับชีวิตพี่น้อง เก็บกับดักหนูนำกันครับ เก็บบ่วงนำกัน ตอนแรกว่าสิออกมาตั้งแต่มืดๆครับ ตื่นออกมาโคตรหนาวเลยพี่น้อง <laughs> ลกเข้าไปนอนนึกเอา มาสวยๆครับ ไปครับก็ได้ใส่เพิ่มอีกแน่จักหน่อยอยู่หมายไกลๆครับจังไปเบิ่งนำกัน เบิ่งอยู่หม้องเฮาใส่นี่ก่อนครับผม เริ่มต้นปีหกสิบแปดหมานบ่หมานก็สิลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ อย่าว่ากัน เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ หมานบ่หมานก็สิขอลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผม โอ้ มันขุดออกมาอยู่ครับพี่น้อง แต่มันบ่แล่น เดี๋ยวย่างมาก่อนครับ เดี๋ยวผมจังสิเก็บ เออ หนูบ่แล่นอีหลีพี่น้อง หนูอยู่ซื่อๆอยู่ ย่างมาก่อนครับบ่มีหนูบ่ อยู่นี่เจ็ดหลังพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาก่อนครับหมากวนบ่หนูบ่ออก ไปเบิ่งอยู่สาครับ หม้องที่รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นล่ะ สิได้ปิ้งบ่ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนครับ เมื่อคืนเข้าไปเบิ่งช่องมีผู้ติดตามช่องใหม่ของผม สามสิบ คนแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่องใหม่ครับ โอ้ ซื่อๆอยู่ครับ บ่ผ่านเลยครับ
เอาย่างมันก่อนครับ เพื่อมีตัวถือก โอ้ หนูบ่แล่นเลยครับพี่น้อง อยู่ซื่อๆเลย บ่ตำฮอดบ่วงครับ บางเทื่อ โอ้ คลองนี่ก็เป็นตาถือกก็บ่ถือกครับผม บางเทื่อคลองงามๆ พวกเขาได้ไปใหม่ๆก็เบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง เบิ่งบ่ออก ฮะ เบิ่งอยู่หั้นสามหลัง เดี๋ยวผมจั่งมาเก็บ บ่ยุ่งๆยากๆเลย อยู่ซื่อๆอยู่เนี่ยเบิ่ง เรียบร้อยครับ โอ้ ตัวนี้ต่ำอยู่ครับผม ต่ำอยู่ครับ หนูน้อยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ครับ คลองใหม่ๆครับ หนูน้อยตัวนี้พี่น้อง ดึงบ่วงจนสุดก็บ่ถึก หลุดข้างเทิงมาได้จั่งใด <laughs> แล่นคลองใดครับ อยู่ข้างเทิงก็มีหลังหนึ่งครับ หลุดมาได้จั่งใด แห้วครับผม แห้วครับ อันนั้นสิใส่เอาลูกมันไปเลี้ยง <laughs> บ่ตำฮอดบ่วง <laughs> ก็โพด หึ มันจั่งใด เฮาได้มันไปคือมันถือกลับเราล่ะบ่ พู้นใด คันเพิ่นได้เว้า อยู่นี่หลังหนึ่งครับ คลองเก่าๆ ผมใส่ถิ่มไว้ เผื่อมันหลงลงมา เผื่อมันหลงลงมา โอ้ ซื่อๆอยู่ครับ ทรงบ่คือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หมานบ่หมานก็ขอลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเด้อครับคลิปนี้ เป็นการเริ่มต้นปีหกสิบแปด มันสิเริ่มต้นด้วยความเหี่ยวไปมันฮู้ไป <laughs> โอ้ย ว่าอั่น หนูเจ็ดแปดขีดอย่าหวังว่าสิเอาหนูน้อย หนูน้อยบ่ตำฮอดบ่วงพี่น้องผม โอ้ ซื่อๆอยู่ครับ บ่มีหนูหรือจั่งใดบาด เบิดบ่ เขาสอยไปแล้วบ่ แห้วครับผม หากินบ่คิวแฮงครับ หากินบ่หมาน บ่มีแต้มพี่น้องผม จังว่ายังเหลืออีกหมายหนึ่งอยู่ ใส่กลับไว้สี่หลังเขื่อนครับ แล้วก็ ใส่บ่วงไว้ประมาณสิบ สิบห้าคือว่านะครับ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง เปิดศักราชปีหกแปด ยอดเยี่ยม <laughs> ไปครับ พ้อกันอยู่หมายรถพี่น้อง เดี๋ยวผมขี่รถไป ไกลขนาดครับ มีโอกาส เขาอ้อยคือเก่าครับแถวนี้ ขุดขวยเสี่ยวอยู่ คุณ แต้มหนึ่งครับพี่น้องผม แต้มหนึ่ง <laughs> หนึ่งแต้มครับผม ไม่แห้วนะครับ ผู้ชายคนนี้ไม่เคยแห้ว นั่น คุยแล้วบาน <laughs> ได้คุย <laughs> ได้คุยครับผม อึ๊บ เอ้ย ย่างมาก่อนพี่น้อง บ่ถืกผมจังสิเก็บ ย่างมึงเพื่อมันถืก ซื่อๆอยู่ครับ หนูคลองเดียวในกันเท่ โอ้ ส้นอยู่ครับ ส้นบ่วงปีนเผาเลย แบบนี้ก็หนูน้อยอีกเช่นกันนี่ หนูมันย่างซ่าๆครับ เวลามันถือบ่วงแล้วมันก็งัดออก มันเก่งครับ หนูเสี้ยนล่ะแถวนี้ บ่มีหลังไหนถือเลยครับ โอ้ย ตำหลังเดียวก็แล้วเลย <laughs> ตำหลังเดียวก็จบกัน หนูคลองเดียวนะครับอยู่นี่ เอ้ยนี่ครับ เจ้าของขวยเพิ่นไปไส กับเหล็กก็บ่ถือครับนั่นอยู่ทางในนะ โอ้ย หนูบ่ฮู้จักขี้ไต้ ทางนี้ก็บ่มีครับ บ่แล่น บ่แล่นซื่อๆอยู่ครับ บ่เป็นตา บ่เป็นตา เอ้าโดนโดนพี่น้องแบบไงโอ้นึกว่าบ่โดนครับนั่นน่ะพี่น้อง โอ้ โดนแล้วครับผม จูดกูดอยู่นั่นพี่น้องจูดกูดอยู่นั่น นั่นดีเอาละ โอ้หมดหมดหมดเด่นเลย นี่เนี่ยพี่น้อง ใสสวยครับผมโอ้หมานสองแต้มเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไม่แห้วหางแบบไง อ่าเก็บ เก็บ กับหนูแล้วก็บ่วงเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้องผม <laughs> ตอนแรกว่าแต่สีแห้วว่าแต่สิบ่ได้เอาหางให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ยังหมานอยู่ครับผลงานยามมื้อเช้าของเฮาก็ได้ สองแต้มเนาะพี่น้อง กับเล็กที่ผมเอามา พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเฮ็ดมาใหม่ แปดอันครับขี้ไต้ล้วนๆเลยครับบ่ถือพ่อตัวพี่น้องหนูแถวนี้บ่ฮู้จักขี้ไต้ครับ ผลงานก็ สองหางนี่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเป็นเบ้าตัวหนึ่งครับผม ถือว่ามีความหมานฝากพี่ฝากน้อง สำหรับปีหกแปดนะครับจังไดก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องอีกรอบนึงนะครับเด้อ สู่การสู่งานให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คนนั่นแหละครับ แต่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพก็หวังว่าสิหากินฮอดบ้านนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องก็ยังแบบนี้ละหาอยู่หากินนะครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละครับชีวิตครับผมแต่ว่าก็สิดีแน่แต่ว่าอากาศดีเท่านั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีเสียงรถปานใดนะครับเนาะ อยู่หม่องใดสุขใจก็อยู่หม่องหันนะพี่น้องผู้ใดยังมีภาระหนี้สินอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อสำหรับปีใหม่นี้ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องผมแยกย้ายนะครับเนาะผมก็จะไปเฮ็ดหนูขัวกินนะครับคืดอยากแล้ว <laughs> พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ